เตรียมตัวออกเดินทางได้
ในท่าอากาศยานนานาชาติเชียงใหม่ ขอเรียนเชิญ Behalf of Thai Vietjet กัปตันกนพงศ์ First Officer สิทธิชาติ and all crew ผลด้านความปลอดภัยพนักงานต้อนรับจะทำการสาธิต วิธีการใช้อุปกรณ์ช่วยเหลือในกรณีที่เกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินขอให้ทุกท่านไทยค่ะ Whenever sign is on, you must return to your seat and fasten.
ขณะนี้ท่านสามารถเปิดใช้งานโทรศัพท์มือถือและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้
ข้าวซอยนะจ๊ะ
สามพันแปดร้อยสิบสี่บาทกิโล
ตรงกับวันศุกร์ที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จันท
และนี่ก็คือจุดเช็คอินอีกจุดหนึ่งของจังหวัดน่าน ซึ่งเป็น ซุ้มลีลาวดี ถ้ามีดอกไม้จะสวยมาก เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวต้องแวะมาถ่ายรูป มานี่ครับ ประมาณนี้อยู่ตรงหน้าวัด อยู่ในตัวเมืองจังหวัดน่านครับ เดี๋ยวเราไปเดินต่อกันที่ตลาด ถนนคนเดิน ในในตัวเมืองของจังหวัดน่าน ครับ ไปครับเที่ยวกันก่อนค่ำ แสงกำลังดีไม่ร้อนด้วย ครับกับทีมงานบินข้ามน้ำข้ามเลมา
ข้ามน้ำข้ามเลข้ามคลองไหมครับ
อืมครับ โอ้โห ชมความสวยงามของเมืองนั่นนะสิ น่านครับไม่ใช่นั่น
นี่ไถ
ไม่ใบเดียวครับนั้นใบเดียวอยู่แล้วครับครับผม ดึงเลยครับ
ปลาเขานี่ไปแล้วเมื่อกี้เพิ่มเพิ่ม
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
มันยกยกกินนี่ โอ้
ขอบคุณครับ เป็นวิถีโฟกออกแนวเหนือๆนะครับ เมืองน่านก็เป็นเมืองต้นน้ำนะครับต้นน้ำน่านนะครับ แนวของน่านช่วงนี้ก็ที่น้ำน่านก็มีเทศกาลแข่งเรือนะครับ เรือเที่ยวเรือชมน่าน
แข่งเรือที่ไหนอ่ะ
พรุ่งนี้ก็แข่งเรือ
ครับ
เป็นไง
น้ำเอ่ย
น้ำจิ้มตั้งได้
ฟังน้ำน่านยามตะวันสายยันสั่งลา โรยร้อนร้อนอ่อนแสงสีทองผิวอาภาพราง อันราสะท้อนทิวทองทิวเขา งามเหมือนมนต์เหมือนดังเทพไทยถิ่นแดนไกล เกี่ยวคำลง แววเพียงลมวนให้ ลมหอบใบล่องไกลสุดดอย ดังกังวานแผ่นพางเวิงสายคล้ายคำ
คลิปก็น่ากิน แต่ค่อยมา
<laughs>
กัน กันนะผสมปนเปกันไป แต่อันนี้คนทางภาคอีสาน
ร้อยสี่บาท ร้อยสี่
ทางภาคใต้ก็คงจะเยอะ
ตั้งใจเรียนเชื่อฟังคุณครู เป็นเด็กดีให้